ประวัติเรื่องเจ้าปู่ผ่านี่ก็เป็นเทวารักษ์ผู้พิทักษ์พื้นที่บ่อน้ำบ่อพันขันอันนี้บ่อน้ำนาเกลือแห่งนี้ต่อมาฤดูกาลมันวิถีชีวิตการทำเกลือมันเปลี่ยนไปมาเป็นการประมงชาวบ้านก็มากันมาหาปูหาปลาทำไร่ไถนาแถวนี้ก็นึกถึงบุญคุณเคยเคารพนับถือผีเจ้าปู่ผ่านก็มาเลี้ยงมาอะไรกันจนกระทั่งเรามาสร้างวัดพระอาจารย์มาสร้างวัดก็เห็นว่าสิ่งที่จะเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจในกระบวนการพัฒนาผีพราหมณ์พุทธตรงนี้ยังมีความสำคัญอยู่ก็เลยปั้นเป็นรูปเจ้าปู่ผ่านขึ้นมาโดยใช้ให้นางเทียมทั้งหมดยี่สิบเก้าหมู่บ้านยี่สิบเก้าคนมานั่งสมาธิใครเห็นเจ้าปู่ผ่านมีรูปหน้าตาเป็นไงก็ให้สเก็ตออกมาก็พูดพอเราพูดตรงนั้นพูดออกมาแล้วก็สเก็ตเป็นภาพแล้วก็ให้ช่างวิเชียรที่กู่พระโกนามาปั้นตามภาพที่สเก็ตไว้แล้วก็ให้นางเทียมนางทรงแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้อาวุโสมาดูกันพระสงฆ์พระเจ้ามาดูกันแก้ไขถึงสามครั้งถึงได้รูปร่างหน้าตาอย่างนี้ก็เป็นรูปคนแปดศอกที่ยืนถือดาบแต่ว่าดาบที่เห็นนั้นเป็นดาบที่อยู่ในฝักคือคมในฝักให้แต่คุณไม่มีโทษญาติโยมมาก็มาขอพรไม่ต้องไม่ต้องมาบนบานใช้คำว่าขอพรขอพรท่านแล้วก็ที่แขนของเจ้าปู่นั้นก็เป็นรูปของพญานาคเป็นลูกหลานพญานาคก็คือที่ดอนนั้นจะมีงูเหลือมงูหลามจำนวนมากอยู่ที่ตรงนั้นก็เป็นบริวารของเจ้าปู่ก็เลยมาทำเป็นที่แขนของท่านของเจ้าปู่แล้วก็ยืนหันหน้าลงที่น้ำยังความอุดมสมบูรณ์ให้เกิดขึ้นแก่ชาวบ้านชาวเมืองกัน